พี่เสมขา
ว่าไงครับ
อยากได้ออนิวดีแม็กงบผ่อน5,000
อยากได้ All New D-Max งบผ่อน 5,000 ตลอดสัญญา
ใช่ค่ะ
มีจักรยานเอาไหม
ไม่เอาค่ะ
<laughs> เอา All New D-Max นะงบผ่อน 5,000 ตลอดสัญญา จัดให้พี่น้อง FC ครับ คันนี้เลย เป็นเครื่อง 2.5 ครับ ตัวนี้ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่า แต่ว่า 5,000 มันไม่ได้ดิ มัน 5,000 กว่า
5,000กว่าเนาะ
ดูไหม
ดูค่ะ
นี่ 5,000 กว่าตลอดสัญญา นะตัวนี้เป็นเครื่อง 2.5 เป็นตัว Z พร้อม เครื่องเดิมๆเลยอีลาเอ้ย เครื่องเดิมๆ 2,500 นะแผ่นเพจเดิม นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ รถหักมาเด้ออาจจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆยังไม่ได้เก็บงานเลย นะค่างวดเดือนละ 5,000 ตลอดสัญญา มาพร้อมกับล้อ CE 28นะเปิดแคปได้ โอ้ย ภายในเครื่องเสียงด้วย เครื่องเสียงข้างๆ แต่ข้างหลังดอกหายไปแล้ว นะสวยงามครับ นะรถหักกระเขาด้วยไอเสียมยังไม่ได้ล่าง นะเป็น 2.5 ตัว Z นะเป็นตัว Z เลย นะทอไทเทเนียมพร้อม ทอ Z ทอ Z เล็กน้อย
มีคำหลบป้ายด้วย
หักกระเขาไอ้ดีไหมวะ นี่กำลังหลอกเลขคาซี่อยู่
ให้ดูอะไรคะ
อย่าไปทายด่าเขาอีลา
<laughs>
<laughs> ยางไล่ไฟ
พี่ชี้เองนะ
นะ ตัดขอบกระบะมาเรียบร้อยแล้ว นี่ตัดขอบกระบะมาเรียบร้อยแล้ว แก๊ปหลังอากานะคาร์บอน ขายเท่าไหร่รู้ไหม
ขายเท่าไหร่คะ
200,000 กว่าบาท นี่ 200,000 กว่าบาทได้ตัวท็อปได้เครื่อง 2.5 ค่างวด 5,000 ตลอดสัญญา เครื่องเสียง วิดวอดวิดวอดวิดวอด นะสตาร์ทจากน้อยได้เด้อติดบ่ โอ้บ่ธรรมดา โอ้บ่ธรรมดา ฟังเสียงบ่ฟังเสียงบ่ โอ้ โอ้โห ควันมันก็ดำเลยละไอ้ พอก่อนพอก่อน เดี๋ยวคนหลอกแค่สีเขาจะด่าโคตรแม่ควันมันดำหลาย
ไม่ทันแล้วค่ะ
โอเคพี่ขอบคุณมาก นะเอาเบิ้งของเครื่องเดิมๆเด้อ นะเครื่องเดิมๆครับอาจจะมีทอใบหนึ่ง นะฮะ เอาถอยไปหน่อยนึง นะ 2.5 ค่างวด 5,000 ตลอดสัญญา ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอน ออกรถ0 บาทนะเหนืออีสานกลางใต้เฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านบ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว นะสนใจหิบเฝ้าโทรหิบเฝ้าทักหาไอเสม เดี๋ยวไอเสมรถซิ่งจัดให้ เป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแจ๋ว
แจ๋ว